เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อำนาจ จำรัสจรุงผล กรรมการการเคหะแห่งชาติ ในฐานะประธานกรรมการบริหารพัฒนาชุมชนและฟื้นฟูเมือง เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารพัฒนาชุมชนและฟื้นฟูเมืองครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายอนุศาสตร์ อรรถวิทยา กรรมการการเคหะแห่งชาติ ในฐานะกรรมการบริหารพัฒนาชุมชนและฟื้นฟูเมือง พร้อมทั้งคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิผู้บริหารการเคหะแห่งชาติ และผู้ปฏิบัติงานการเคหะแห่งชาติที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมดังกล่าว ณ อาคารศูนย์นวัตกรรมด้านที่อยู่อาศัย และบริการงานขายสำนักงานเคหะนครหลวงสาขาห้วยขวาง การจัดการประชุมในครั้งนี้เพื่อพิจารณาและตามงานตามสั่งการของการประชุมครั้งที่ผ่านมา รวมทั้งพิจารณาเรื่องต่างๆ และมอบนโยบายในการพัฒนาชุมชนและฟื้นฟูเมือง พร้อมทั้งให้ข้อเสนอแนะเพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย หลังจากนั้นได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสภาพแวดล้อมโครงการเคหะชุมชนห้วยขวาง อาคารแฟลตที่ สามสิบห้า อีกด้วย